แบบว่าหวานไม่มีพักรักไม่มีแผ่วกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักตัวจริงนอกจออย่างเหอชงรุ่ยวัย 27 ปีกับหลิวเหนียนวัย 24 ปี นักแสดงสายมินิซีรีส์ที่ร่วมงานกันอยู่บ่อยครั้ง จนตกลงปลงใจคบหาศึกษาดูใจกันนะครับ ล่าสุดก็ฉลองยอดวิวมินิซีรีส์แตะ 3,000 ล้านวิว ทั้งคู่ก็ชวนกันมาออกเดทท้านรกด้วยการโดดบันจี้จัมป์สุดหวาดเสียวเพื่อพิสูจน์รักแท้นั่นเอง ด้วยวัยที่ใกล้เคียงกันทำให้พวกเขาพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์อย่างเป็นกันเองระหว่างถ่ายทำ แต่ด้วยบรรยากาศและบทละครที่ทั้งคู่ได้รับทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น จนขยับสถานะจากเฟรนด์โซนมาเป็นแฟนกันนะครับ ทั้งคู่ก็สร้างความสัมพันธ์ที่หวานชื้นระหว่างร่วมงานกัน แม้จะไม่ค่อยเปิดเผยตัวนัก แต่พวกเขาก็มักจะไปงานปาร์ตี้และท่องเที่ยวด้วยกันแบบส่วนตัวอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จึงมั่นคงอย่างมากนั่นเอง